สวัสดีครับ เจอกันสายๆ ครับผม ช่องทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสครับ <coughs> รถเสร็จทุกคันแล้วนะครับ ก็เหลือแค่งานเชื่อมครับ <coughs> ช่างเชื่อมอารมณ์ดีเกิน เชื่อมอารมณ์ดีเกิน ไอ้คันนั้น นั่นน่ะ คันนั้นก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเตรียมจอด ตัวนี้ก็เหลือเชื่อมบุ้งกี๋ครับ <coughs> ตัวนู้นเสร็จแล้วครับ ไม่มีปัญหาอะไร เนี่ย สองคันน่ะที่คู่กันครับ มีปัญหากับเครื่องครับผม เดี๋ยวให้ช่างเครื่องเขามาดูครับ ช่างเครื่องเขามาดู ผมมีช่างเครื่องประจำครับผม นะ ให้ช่างเครื่องเขามาดู แต่ข้างในนี้เสร็จหมดแล้วครับ เสร็จหมดทุกคันแล้วก็เหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ วันนี้ก็เชื่อมนี้เสร็จก็น่าจะได้เดินทางกลับครับผม ตอนนี้นะ
กลับไหน
ฮะ
กลับไหน กลับไหน
ฮะ
กลับไหน กลับไหน
รอบสุรินทร์เนาะ
อยู่นี่แล้ว เอาเมีย
นี่ครับ มาดูช่างรุ่งเชื่อมหน่อยครับผม หมดกี่กล่องแล้วเนี่ย ลวดเชื่อมเนี่ย ช่าง
จะเข้ากล่องที่ 3 แล้ว
กล่องที่ 3 แล้ว โอ้ย
เผาลวดเชื่อมก็ทิ้ง
เอ๊ะ มันเชื่อมไม่หมด
ฮะ
เชื่อมไม่หมด
นะ กระบาลโค้ย
ฮะ
เชะ เชื่อมหมดอยู่ กระบาลเชะ
อ๋อ นี่ครับ เมื่อเช้าฝั่งนู้นครับ ขึ้นมาฝั่งนี้แล้วครับ เอาเกล็ดตุ๊กแกเด้อ
เกล็ดงูเหลือม
เอาเกล็ดตุ๊กแกเลย
เธอหน้าหนูกระนูรบานตัดตับแกเนาะ
ฮะ
เธอหน้าหนูบ้านกระนูรตัดตับแก
เด้ง ครับ อันโลนี่มันกล่องละหรือ
มันเลย
ដល់ 500 ยัง
เกิน
เกิน ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เสร็จไปแล้วครับ นะ ดูครับ นี่ นี่ครับ แนวเชื่อม นี่ครับ แนวเชื่อมต่างๆ ครับ เนี่ย ก็ลวด L จะ นี่จะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ แนวเชื่อม นี่ครับ ก็เดินรอบเดียวนะครับ ก็น่าจะแข็งอยู่ครับผม โนชัวร์นะเจียง โอ้ย
5 ตัน 5 ตัน
ยกได้ 5 ตัน การันตี 5 ตัน โอ้ รอช่างรุ่งคนเดียวเลยเนี่ย นี่ครับ น้ำมันเครื่องก็ถ่ายไปแล้ว เมื่อวานถ่ายไปสามคัน คันนี้ถ่ายแล้วใส่ครับ แล้วก็คันข้างในนู่นครับ คันข้างในนู่น ถ่ายเสร็จเติมเรียบร้อยครับ ไอ้คันที่อยู่คู่กันเนี่ย ไอ้คันเบอร์เนี้ยถ่ายออกมานี่ น้ำเต็มเครื่องเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าตาน้ำมันรั่วหรือเปล่า หรือว่ามันรั่วตรงไหน แต่ออยล์ไม่รั่วแน่นอนครับ เพราะไอ้น้ำมันเครื่องมันไม่ได้ลง น้ำมันเครื่องมันไม่มีในหม้อน้ำอะครับผม ถ้าออยล์รั่วมันจะมีในหม้อน้ำ แต่ผมว่าน่าจะจอดแล้วมันไหลหยดหยดหยดมาเรื่อยๆ ครับผม จะต้องดูอีกทีก่อน อาจจะเป็นตรงปั๊มน้ำก็ได้ครับ ที่มันมีตาน้ำอยู่ อาจจะมีส่วน แล้วก็คันนี้ไอระบายออกเยอะครับ แบบออกเป็นควันแบบปุ๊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 บเลยนะครับ นะ คันนี้ อื่นก็ไม่มีอะไรครับ งานจะเสร็จแล้ว យើងនៅមកទិសហើយណា ฮะ ฮะ ថ្ងៃពុធពីមុន ពីអាទិត្យមុនเนี่ย พุธ พฤหัส พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ 10 ថ្ងៃហើយ โอ้ อยู่ตรงนี้เกือบครึ่งเดือนครับ <coughs> ประมาณ 10 วัน นี่ครับ ประมาณ 10 วัน <coughs> แล้วจะเสร็จจากนี้ให้เขามาดูเครื่องดูอะไรก่อนครับ แล้วก็ค่อยมาเซตอีกที เดี๋ยวช่วงบ่ายก็ ถ้าช่างรุ่งอันนี้เสร็จเดี๋ยวจะทำการตั้งเพรสเชอร์ครับ คันนี้กับคันนู้น แล้วก็สามคันครับ จะตั้งเพรสเชอร์สามคัน จะตั้งแรงดันใหม่อะไรใหม่ครับผม เซตระบบใหม่นะ เพราะตั้งแต่นี้มายังไม่รู้เลยครับว่าแรงดันมันเท่าไหร่นะ จะต้องตั้งแรงดันให้มันได้อะไรได้ จับแรงดันดูครับ จับแรงดันปั๊มดู จับแรงดันระบบไฮดรอลิกดู โอ้ อย่างนี้มันดีเกินไปนะนี่
ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง เก็บใหม่
มันดีเกินไป มันดีเกินไป โอ้ย ร้อนครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อน ก็จะได้งานช่วงเช้า ประมาณเช้าถึงประมาณสัก 5 โมงเช้าครับ แล้วก็ช่วงเที่ยงถึงประมาณบ่าย 2 กว่าๆ นี่ไม่ได้งานเลยครับ มันร้อนจัด ก็จะประมาณได้งานประมาณบ่าย 3 บ่าย 3 ลงมาประมาณทุ่ม 1 ครับผมนะ ต่อวัน ร้อนครับ ร้อนจัดเลยครับ โอ้โห ร้อนแบบไม่มีลมอะ ไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยครับ ตื่นตอนเช้าก็ลุยงานกันเลย รอข้าวสุกครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ